สมเสร็จเซ็นเตอร์ค่ะ นอกจากตัวอาคารแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งติดตั้งถาวรไว้มากนักนะคะ เพราะว่าอยากจะให้พื้นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามผู้ที่มาใช้งานค่ะ อย่างห้องนี้ค่ะ เดิมเขาใช้ทำกิจกรรมโยคะกันนะคะ ทีนี้ก็แค่เอาของออกนิดหน่อยก็กลายเป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายได้เลยค่ะ
เดินจากบ้านไม่กี่ก้าวเด็กนักเรียนก็ได้พักหน้าจอเรียนออนไลน์มาลองทำภาพพิมพ์จากธรรมชาติเพราะที่นี่คือศูนย์วัฒนธรรมใหม่ในตัวเมืองนครราชสีมาที่มาจากการพลิกฟื้นอดีตบ้านพักสาธารณสุขที่รกร้างโดยไอเดียจาโคโม สกาเนลลีศิลปินอิตาลีผู้สร้างศิลปะเพื่อสำรวจมิติการใช้พื้นที่สาธารณะทั้งในยุโรปและเอเชียตลอด สิบห้า ปี สามเดือนที่สมเสร็จเปิดตัวเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand Biennale โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นี่เคลื่อนไหวทุกสัปดาห์ผ่านกิจกรรมฟรี เช่นเพ้นเสื้อยืด แสดงดนตรีอีสาน สอนภาษาอังกฤษ มีผู้ร่วมงานตั้งแต่หลักสิบถึงครึ่งร้อย น้อยมากไม่สำคัญเท่าความหวังเป็นพื้นที่กลางของผู้คน
I love to spend time in the place where I create my own project
ใช้ เวลาแค่สามอาทิตย์
because it's the only way to understand.
ศิลปินอิตาลีก็ เปลี่ยนสถานที่ที่ถูกทิ้งเป็นสิบปีให้มีชีวิตได้
I never propose an idea before visiting.
เขาถูกถามว่าทำได้อย่างไร จาโคโมตอบว่าเป็นเพราะการสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐ เช่นกระทรวงวัฒนธรรม และการได้รับทุนจากอิตาลี ที่ทำให้เขาสามารถขอต่อวีซ่าเพื่อเรียนรู้ผู้คนได้ยาวๆ แม้การรีโนเวทบ้านเก่าอาจดูไม่เป็นศิลปะเท่าไหร่ แต่สำหรับเขามองว่าบ้านหลังนี้เชื่อมผู้คนเข้ากับศิลปะได้ซึ่งนี่เป็นแนวคิดของจาโคโมในการสร้างพื้นที่ที่ทุกคนสามารถใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ด้วยแนวคิดสร้างพื้นที่ที่ขาดหายไปในโคราช เป็นเหตุผลให้นักฉายหนังเลือดโคราช ผู้ก่อตั้งโฮมฟลิก โจ้ชลัดสิริวานิชมาเยี่ยมบ้านสมเสร็จตั้งแต่แรกเริ่ม เพราะไม่ต่างกับความพยายามร่วมสิบปีที่หาพื้นที่ให้หนังนอกกระแสได้มาฉายที่โคราช ล่าสุดก็หนังรางวัลเมโมเรียเขาดีใจที่เบนาเล่มีศิลปะที่คิดจากตัวพื้นที่ แต่ก็ห่วงเรื่องความยั่งยืน ชี้ต้องมีโมเดลเพื่อสานต่อ
ตรงกับเราในเชิงที่ว่า สร้างพื้นที่บางอย่างเพื่อทำกิจกรรมในโคราชเหมือนกันอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า มันก็มาในหัวโขนของเบนาเล่หรือว่าในงานต่างประเทศอะไรเงี้ยเนาะโฮมฟลิกของผมเองเงี้ย คือถ้า มันเรายั่งยืนได้เพราะว่าเรายังมีแรงอยู่หรือเปล่าเรายังอยู่เรายังหาโมเดลที่เราสามารถจะ ทำมันได้โดยไม่เจ็บตัวไม่ไม่ควักเนื้อเกินไปหรือเปล่าถ้ามันมีโมเดลนั้นได้มันก็เป็นความยั่งยืนในมุมมองของเราที่เราจะทำอันนี้ต่อไปยาวๆได้สักสิบยี่สิบปีสมมุติอะไรอย่างนี้เราก็ตั้งคำถามสิ่งนี้เหมือนกันกับงานของจาโคโมสมเสร็จเนี่ยฮะ
ในโค้งสุดท้ายของเบียนาเล่ที่จะจบลงมีนาคมนี้ ทีมงานบอกว่าผู้รับไม้ต่อจะเป็นเทศบาลที่ร่วมสร้างที่นี่มาตั้งแต่ต้น ขับเคลื่อนบ้านหลังนี้ต่อไป และแม้ศิลปินเดินทางกลับบ้านแล้ว และยังไม่มีแผนว่าจะมาไทยอีกเมื่อไหร่ หากจาโคโมก็ฝากความหวังไว้ที่เมืองไทย ว่าสมเสร็จจะไม่เป็นเพียงศูนย์วัฒนธรรมชั่วคราว กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน